ตอนนี้ช่างใหญ่มาช่วยพี่เขา ติดต่อให้ติดต่อทางบ้านนะ
ค่ะค่ะ
ให้ ให้เอารถกระบะมารับหน่อย
ค่ะ
รถกระบะอยู่รถกระบะอยู่ไหนอ่ะ
ว่าครับ อยู่ตรงอยู่ตรงซอยสาวนีค่ะ
อยู่บ้าน ซอยสาวนี
ค่ะ
รถมันเป็นยังไงมันซอกโซ่ขาดใช่ไหม
ใช่โซ่โซ่ค่ะ
อยู่ๆวิ่งมาก็ขาดเลยโอ้ยอันตรายนะ
ใช่ เออเมื่อกี้นี่ดีนะไม่มีรถกลัว
เออถ้ามีรถนี่เออพวกเราถึงแก่ชีวิตนะ
อันตรายมาก ใช่
เพราะว่าเพราะว่าพอโซ่มันขาดปั๊บเนี่ย
มันจะสะบัดเลย
มันสะบัดแล้วก็หยุดล้อเลยใช่ไหม
ใช่
โหแล้วเราขับเร็วไหมเมื่อกี้
ไม่เร็วไม่เร็วค่ะ
ไม่เร็วนะ โอ้โหแล้วทีนี้ก็จะไปกันแล้วนะเพราะว่าไม่มีใครอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
นะครับก็ อยู่ที่ ซอยทองงอกนะครับเขต
ซอยทองงอกค่ะ
สายไหมกทมนะ
สายไหม ค่ะ
ก็เข้าเห็นพี่เขา โซ่มันขาดนี่เดี๋ยวน้องเขากำลังงัดโซ่ออกอยู่ก็ รีบพี่มีพี่ผู้ชายคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่เขา ใจดีนะเขาแวะมาถามว่ารถเป็นไร่เขาช่วยเข็นรถจากถนนน่ะ
ใช ใช่
จากถนนนะครับในซอยเนี่ยขึ้นไปอยู่บนนู่นน่ะนอกนอกรางวีอยู่ชิดชิดให้นะ
โซ่ขาดครับ โซ่เก่าไม่มีครับ
โซ่เก่าไม่มี
ไปอยู่อู่รถบ่ นี่ย่างไปหาเพื่อนอยู่อู่รถที่ว่าหันว่ามีสร้างบ่
อ่า เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาช่วยดูดิพอดีโซ่มันขาดนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ระวังรถค่อยๆเข็นเข็นไหวไหม เข็นออกเข็นได้ไหม
เป็นข้ามต้องลากครับ
ต้องต้องลากเหรอ มันเข็นไม่ได้บอกพี่ก็ได้ว่ามันเข็นข้ามถนนไม่ได้มันติดโซ่
ค่ะ ค่ะ
นะโอเคขอให้ เอ่อ โทรศัพท์บอกทางบ้านแล้วแหละ
ค่ะโทรบอกแล้วค่ะ
นะจะไปแล้วมันมืดแล้ว
ค่ะค่ะ
อ่าโอเคโอเค
ขอบคุณค่ะค่ะ
สู้ๆขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า นี่นะครับก็เป็นบริเวณที่ จุดที่คุณพี่เขามายืนรอเป็นคนเป็นคนที่ไหนพี่
คนยโสค่ะ
เป็นคนสวนคนนั้นน่ะ
เหมือนกันหลานเป็นหลาน
เป็นหลานเหรอไปตาม
ค่ะ
YouTube อาจารย์ใหญ่ด้วยนะ
ค่ะ
อ่าแต่พี่เขาใจดี
เขาเขาเขาเล่นเขาเล่นโทรศัพท์พูดรู้อย่างนั้นค่ะ
เอาเล่นโทรศัพท์ใช่ไหม หาไม่ยากหรอก YouTube อาจารย์ใหญ่นะ โอเคโอเคบ๊ายบาย
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ